สามเหตุผลที่ต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ข้อแรกข้อที่หนึ่งคันนี้ได้รถที่โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลยแม้แต่จุดเดียวนะครับ ข้อที่สองครับผม ข้อที่สองคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม เป็นตัว โฟร์วิน เป็นเกียร์ธรรมดา เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับสายลุยนะครับ ไปเหนือไปใต้ ไปเขากระโจม อากาศกำลังดีแบบนี้เหมาะมากนะครับผม ข้อที่สามครับ คันนี้ไม่แพงนะครับ ราคาเขาจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับอ่ะสวัสดีครับ ผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่ง ราชบุรี บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับ วันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับ เราจะได้เป็นรถ TOYOTA FORTUNER ครับผม คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา โฟร์วิน สวยๆ เดิมๆ นะครับผม รถปี สองพันห้า นะครับ ตัวรถจะเป็นสีดำนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยนะครับ อ่ะ สวยๆ เลยนะครับผม สวยๆ เดิมๆ นะครับผม มีแม็ก มียางเปลี่ยนมาแล้วนะครับเราไปเราใช้ได้เลยนะครับผม ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะครับ เป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ลายแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมอ่า ไซส์ยางตัวนี้นะครับผม อ่า ไซส์ยางตัวนี้ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดูให้ ตึ๊ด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  เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนนะ ไซส์ยาง ไซส์ยาง อ๋อ ตรงนี้ครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมดา ปีผลิตนะครับผม ยางปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ดอกยางยังหนาๆแบบนี้นะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับผม ยางชุดนี้ผมมองว่าอีก สี่ ปีใช้ได้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกข้างใต้ รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกข้างใต้ครับ เลขทะเบียน เก้าเก้าศูนย์สี่ ครับผม อ่า สวยๆ นะครับ เดิมๆนะครับ รถปี สองพันห้า นะครับ อ่า แบบนี้เลย ตัว G นะครับ ตัว G เกียร์ธรรมดา โฟร์วิน กุญแจรุ่นนี้เป็นแบบนี้นะครับ มาจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกัน อ่า กุญแจจะเป็น Security กันขโมยด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลย อ่า อึ๊บ ตัวนี้จะมีถุงลมด้านคนขับนะครับผม อ่า มีเบรก เอ บี เอส นะครับ เลขไมล์นะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลนะครับผม รถ เอ่อ รถปี สองพันห้า รถใช้งานมา ยี่สิบ ปีนะครับ จะตกเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับ อ่า เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์เล็กๆ อันนี้คือเกียร์ โฟร์ วิน นะครับ มี โฟร์ ไฮ โฟร์ โล นะครับผม ก็ใช้ได้ตามสะดวกนะครับ ฝนตกก็ใช้เกียร์ โฟร์ ก็เพิ่มความมั่นใจครับ เวลาขับรถก็จะได้ไม่ไม่หมุนนะครับ ตัวนี้มีจอ Android มาให้แล้วนะครับผม อ่า มาแบบนี้เลยนะครับผม ก็พร้อมใช้งานนะครับ โอเคเลย เปิดแอร์ด้านหลังกดปุ่มนี้นะครับผม เปิด เปิดไฟฟ้าด้านหลังกดอันนี้นะครับ ตัวนี้ไว้เสียบชาร์จแบตมือถือได้ครับพอร์ต ยู เอส บี นะครับ มีช่องวางของกระจุกกระจิกตำแหน่งเบรกมืออยู่ตำแหน่งนี้นะครับ มีเกียร์ด้านบนนะครับผมแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเกียร์ด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับ โอเค เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยนะ เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยนี่ อ่าเอาไฟล์ภาพไปเล่นในรถได้นะครับ อ่า โอเคเลยนะผมเบาะหนังสีครีมนะครับ มาแบบนี้เลยกระจกไฟฟ้าสี่บานบานคนขับปรับออโต้นะครับมี central lock มีตัวล็อกกระจกครับผม โอเคเลยนะครับผมตัวนี้ปรับกระจกหูช้างปรับเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ มีที่วางแก้วนะครับสองข้างซ้ายขวานะครับ อ่า มาดูเบาะด้านหลังครับ เบาะด้านหลังแบบนี้นะครับผม เวลาพับไปข้างหลังเนี่ยก็คือพับลงมาแล้วก็ตรงดึงตรงนี้นะครับผมนี่ให้ดูเบาะข้างหลังนะครับเบาะแถวที่หกแถวที่เจ็ดก็ประมาณนี้เนาะโอเคเลยนะผม รถบ้านสภาพดีสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างเปิดฝาท้าย ตรงนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ อ่า โอเค หัวน็อตชิ้นฝากระโปรงท้ายนะครับเห็นไหมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับทุกอย่างคือได้เดิมหมดทั้งหมดเลยนะครับเห็นปะ นี่เลยนะครับผมตะเข็บด้านขวานะครับ เดิมๆนะครับผมเบาะหลังพับได้นะครับรุ่นนี้พับแขวนนะครับอ่าตั้งแต่รุ่นแรกนะครับยันรุ่นปัจจุบันนะครับพับแขวนหมดเลยแม่ลงแม่แรงมีมานะครับ อุปกรณ์ครบยางอะไหล่เดี๋ยวก้มดูให้นี่ยางอะไหล่ก็มีมานะครับ โอเค ไปดูเครื่องยนต์กัน ตั้งแต่รุ่นหนึ่งยันรุ่นปัจจุบันนะโตโยต้าก็ยังทำเบาะพับแขวนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ คือรถเนี่ย รถปี สองพันห้า เนี่ยรถใช้งานมา ยี่สิบ ปีนะครับ จะบอกว่าเป็นรถรถที่อายุเยอะนะแต่แบบทนมากนะครับ เป็นรถที่ทนมากๆแล้วผมมองว่าใช้ต่ออีกสิบปีเนี่ยสบายๆเลยนะครับ สำหรับสายลุยนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ เพราะว่าสายลุยเนี่ยรถจะ ต้องต้องสู้อยู่แล้วนะครับ ดี โฟร์ ดี ครับผมเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สวยๆแห้งๆเลยเห็นปะ เห็นปะให้ดูนะครับภายในนะครับตัวตัวเครื่องยนต์ดูรอบๆข้างนะครับ โอเคเลยนะรถบ้านสภาพดีนะครับผมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขมีแต่คราบน้ำคราบขี้ฝุ่นแค่นั้นนะครับ เบ้าจับด้านในนะครับชิ้นแก้มนะครับผมเห็นปะ คือทุกอย่างคือเดิมทั้งหมดนะครับผมคานหน้าด้านขวามีตัว อาร์ คานกลางมีตัวเลขนะครับทุกอย่างได้เดิมทั้งหมดคานซ้ายมีตัว แอล มองเห็นไหม แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะครับทุกตำแหน่งนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ทุกอย่างคือได้เดิมๆนะครับผมโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยฝากระโปรงมีโลโก้โตโยต้าตรงนี้นะครับอ่า โอเคเลยนะครับผม ก็สรุปรายละเอียดกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถ TOYOTA FORTUNER รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับผมรถปี สองพันห้า เกียร์ธรรมดารุ่นตัว G เป็นตัวเกียร์ธรรมดาเป็นตัว โฟร์ วินนะครับ รถพร้อมใช้งานแล้วมีแม็กมาให้แล้วยางปี ยี่สิบสี่ ยางใหม่ด้วยนะครับดอกหนาๆใช้ได้ยาวๆเลยยางชุดนี้อีกสัก สี่ห้า ปีใช้ได้เลยนะครับ รถบ้านสภาพดีนะครับรถปี สองพันห้า เนี่ยหาหัวน็อตไม่ขยับเนี่ยหายากแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับคันนี้เนี่ย เรียกว่าได้ความสดของตัวรถมากๆเลยนะครับผม ก็รถเดิมทั้งคันนะครับผมรถไม่เคยโดนชนนะครับแล้วก็ สำหรับเหมาะสำหรับใครนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่เน้นนะครับผมเน้นสายลุยครับเน้นสายลุยเลยแบบว่าลุยเขากระโจมนะครับ ไปขึ้นเขาเหนือเขาไปทางใต้อย่างเงี้ยคือโอเคเลยนะครับไม่ต้องกลัวติดลมนะครับใส่เกียร์โฟร์ดันได้เลยนะครับเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ เที่ยวบ่อยๆนะครับเราไม่ต้องการจ่ายเงินเยอะนะครับอ่าคันนี้ก็คือ สองแสนเก้าหมื่น เท่านั้นครับจ่ายยอดนี้จบเลยรถมีเล่มทะเบียนเลยนะผมอ่ารถบ้านสภาพดีครับผมราคาไม่แรงราคาไม่แพงโดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราอีกคันหนึ่งครับผม